พื้นที่ไหนที่ไม่ได้รับฝนรอบนี้ฟังทางนี้ พายุฤดูร้อนรอบสองมาอีก ต้นเดือนมีนาคมรับมืออีก สี่ วันรับมือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนจากพายุฤดูร้อน รวมถึงในด้านของพื้นที่ฝนอีก สิบ วันล่วงหน้า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคม และพื้นที่ฝนจากพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเริ่มขึ้นในช่วงวันที่ สอง มีนาคม จนถึง หก มีนาคม พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนรอบที่สองกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนรอบแรกที่ผ่านมาหมาดๆนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พื้นที่ไหนที่รอบนี้ได้รับฝนกันบ้าง ฝนเล็กน้อยฝนเปรอย ฝนปานกลางฝนตกหนัก หรือพื้นที่ไหนที่ไม่ได้รับฝน มีแต่ครึ้ม มีแต่เมฆมาก หรือบางพื้นที่ได้รับฝนตกรินดินไปปรอย ไม่พอได้รับน้ำ หรือพื้นที่ไหนไม่ตกเลย อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านแล้วนะครับ พื้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษรอบนี้ ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ในปีนี้พื้นที่ศรีสะเกษยังไม่มีฝนเข้ามาเลยนะครับ บ้านของแอดมินเอง ส่วนพื้นที่อุบลราชธานีปีนี้ตกไปสามรอบแล้วนะครับ แล้วถามว่าในอีกสิบวันจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาไหม แน่นอนนะครับว่าที่ด้านของพายุฝนฟ้าคะนองยังคงมีเข้ามาแต่ในช่วงนี้จะเป็นฝนธรรมดานะครับ ที่ด้านของความรุนแรงของอากาศ เริ่มลดลงแล้วนะครับ จากที่ด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมแล้วในขณะนี้ บวกกับประเทศไทยมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ในด้านของมวลอากาศเย็นก็มาบล็อกอากาศเอาไว้แล้วนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ความรุนแรงของสภาพอากาศจากพายุฤดูร้อนจึงไม่เน้นนะครับอาจจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ แต่ถามว่ามีโอกาสเกิดไหมในด้านของพายุฤดูร้อนหลังจากนี้ ก็มีโอกาสเกิดแต่ในด้านของโอกาสลดลงนะครับ และจะเริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากวันที่ สอง มีนาคมเป็นต้นไป จนถึง หก มีนาคมคาดว่าจะมีพายุฤดูร้อนชุดต่อไปนะครับ ที่จะปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์ฝนกันนะครับ ซึ่งในช่วงแรก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง แต่ฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกทางตอนล่างและภาคใต้ ยี่สิบแปด มีนาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เน้นบริเวณพื้นที่ อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ หนึ่ง มีนาคม เน้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ สอง มีนาคมพายุฤดูร้อนชุดใหม่จะเข้ามาแล้วนะครับ จะเริ่มบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก สาม มีนาคม ในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก สี่ มีนาคม พายุฤดูร้อนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง แนวชายฝั่งทะเลกรุงเทพมหานครปริมณฑล ห้า มีนาคม พายุฤดูร้อนบริเวณภาคตะวันออก และ หก มีนาคม พายุฤดูร้อนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ คาดว่าในด้านของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน คือจะมีบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวและเวียดนาม ดังนั้นนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคม จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของอีสานก่อน ในช่วงแรกบางพื้นที่ของอีสาน ก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาก่อนนะครับ และจะมีในด้านของลมกระโชกแรง หลังจากมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ ลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคม สอง มีนาคมอีสานฝั่งตะวันออกก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอีกนะครับ สาม มีนาคม ที่ด้านของลมก็จะลดลงแล้วนะครับ แต่ยังคงมีในด้านของฝนจากพายุฤดูร้อน ที่เกิดจากในด้านของบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปะทะ บวกกับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีลมใต้และลมตะวันเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน เกิดแนวลมพัดสอบ ของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบลมกระโชกแรงบางแห่งและอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก ลำปาง อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศา ลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดเลยและชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีอากาศร้อน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายกและชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปมิ่งจะพาไปดูด้านของเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับปภแนะห้าสิ่งไม่ควรทำขณะข้ามถนน หนึ่ง ไม่ควรยืนหรือตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด สอง ไม่ควรพูดคุยและหยอกล้อเล่นกันระหว่างข้ามถนนเพราะอาจเสียหลักหกล้มและโดนรถเฉี่ยวชนได้ สาม ไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือหรือก้มเก็บสิ่งของที่ตกหล่นในขณะข้ามถนนเพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ สี่ ไม่ควรข้ามถนนในขณะที่มีสัญญาณไฟเขียวหรือรถวิ่ง หรือข้ามถนนในบริเวณห้ามคนเดินเท้าข้าม และ ห้า ไม่ควรข้ามถนนบริเวณมุมอับหรือมีสิ่งบดบังเพราะคนขับรถมาจะมองไม่เห็น และหยุดรถไม่ทัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ